หนึ่ง สอง สาม สี่ เวลาที่เคยทำไว้หนึ่งนาทียี่สิบวินะครับ แต่วันนี้มาดูว่าน้องทีทีจะทำเวลาได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่า ใช่ไหม ฮัลโหล อยู่ทั้งรถน่ะ อ่านะครับสามสิบหกวิแล้วนะครับน้องทีที เวลาที่เคยทำไว้หนึ่งนาทียี่สิบวิ จัดไปให้ลูกชาย ใกล้จะหนึ่งนาทีแล้วนะครับอีกห้าวิหนึ่งนาที หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสองนาทีสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอ้โหหนึ่งนาทีสิบหกวิ